สวัสดีครับ นี่รถกระป๋องโมทำเองเลย นี่ ผมบัดกรีครั้งแรกทำเองครั้งแรกในชีวิตเลย <laughs> โมรถกระป๋องเนี่ย บัดกรีครั้งแรกมันก็จะเนี่ยรอยเชื่อมจะเน่าๆหน่อยนะครับ เนี่ย เพราะว่าผมทำครั้งแรก ดู YouTube เอา ผมดู YouTube เอา ดีเลย์สั่ง Shopee เป็นดีเลย์2ตัว มอเตอร์ปีศาจเดิมๆไม่ได้ทำอะไร ไอ้ตัวลดสัญญาณตัวอะไรสักอย่างอะผมไม่รู้ <laughs> ผมไม่เคยเล่นเลยผมเพิ่งเล่นครั้งแรกเพิ่งซื้อมาครั้งแรกมาลองผมไปเปิดดู YouTube เห็นมันวิ่ง วิ่งกันแรงดิ งงว่าเฮ้ยรถกระป๋องเคยซื้อมาตอนเด็ก มันวิ่งได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าเหมือนปี2ปีที่แล้วมั้งที่เขาฮิตกัน ไอตอนนั้นที่ซื้อรถกระป๋องผมยังจำได้ body เนี่ยเป็น body เก๋งเลยเดี๋ยวนี้เป็น body กระบะหมดแล้วอ่ะ ไม่ได้เก็บไปแล้วคันทิ้งหมด ไม่รู้อ่ะ เนี่ยผมเดินอนุกรมฐาน บัดกรีตูดตรงไหนตรงนี้ เอาเดินสายไฟหมด